ครับผมนี่นะครับผมมาชมนะครับผมใครสนใจครับ สนใจ ต้นหมากนะครับ ต้นมะม่วงครับ สนใจนะครับมาได้นะครับนี่ ตลาดนัดชาวนาครับนี่ ตลาดนัดชาวนาอยู่ตำบลหนองใหญ่ครับ อยู่บ้านกะวันครับตำบลหนองใหญ่ครับ อำเภอปราสาทครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวชมกันครับ มีหลายอย่างนะครับ ผมสนใจก็แวะมา มามาได้ครับนี่ มีหลาย มายืนต้นมีต้นหมากครับ ต้นหมาก ต้นไผ่ก็มีครับ นี่ครับนี่โชว์เลยครับนี่โชว์ครับ นี่นี่โชว์เลยครับนี่สวยนะปลูกกี่ปีแล้วครับนี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ปลูกกี่ปีแล้วครับนี่ปลูกกี่ปีแล้วครับ
คนใหญ่ค่ะ
ครับผมครับปลูกยังไงครับ เคล็ดลับนะครับ ขอเคล็ดลับเรื่องการปลูกหมากเตี้ยครับ ปลูกยังไงถึงได้สวยขนาดนี้ครับ ปลูกใส่อะไรครับนี่
นี่แหละค่ะ
ใส่ใส่ขี้วัวใส่อะไรนี่บอก ผมปลูกทีมากเลยนะนี่
อันนี้ไม่ได้ใส่เลยค่ะ
ปลูก ปลูกทีมากเลยครับนี่ปลูกทีจริงๆครับ
ค่ะปลูกทีเพราะว่าปลูกทีว่าจะบอนทีแรกว่าจะปลูกไว้ให้บอนบอนขายอะค่ะไปไปมามาเห็นมันสวยก็เลยไว้ดูก่อน
อ๋อ อ๋อปลูกปลูกบอนขายได้เหมือนกันป่ะนี่ถ้าเป็นบอนขายอ๋อครับครับ
ได้ มีลูกค้าเขามาถามอยู่
โอ้ ต้นใหญ่อย่างนี้นี่กี่บาทเนี่ยถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ต้นหมากนี่
ต้นใหญ่น่าจะขายถ้าเหมากันนี่ก็นับต้นก็น่าจะประมาณต้นละห้าร้อยอ่ะ
โอ้ต้นละห้าร้อยหรือเปล่า
จ้า
โอ้ก็สวยดีเนาะครับเนาะ
ใหญ่แล้ว
อันนี้ก็เลี้ยงปลาด้วย
มีลูกค้าเขามาดูอยู่เพราะว่าจะเอาไปบอนไปแล้วเขาจะปลูกให้พริกไทยมันขึ้นอ่ะ
อืม โอ้ทำไม่ได้ง่ายเนาะครับถ้าปลูกแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ง่ายง่ายเลยนะปลูก เห็นเขาเอาไปปลูกกันก็ไม่เห็นโตไม่เห็นใหญ่สักทีเนาะต้นหมากนี่เนาะ
จ้า
ดูอ่ะนี่
แต่ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้เพราะว่าแต่รดน้ำให้ได้มันก็สวยนะหมาพูดถึง
สวยมากเลย ครับครับ
ปุ๋ยก็ไม่ได้เน้นอะไรเลยค่ะแค่รดน้ำอย่าให้มันขาดน้ำแค่นั้นเอง
ครับผม แต่ข้างล่างนี้รู้สึกว่ามันจะโดนน้ำขังวะนั่นน่ะ
จ้าข้างล่างโดนน้ำค่ะน้ำ
ครับ
โต
ผมถามหน่อยได้ไหมว่านี่เลี้ยงปลาอะไรนี่
อันนี้ปลาธรรมชาติค่ะปลาช่อนพวกปลาหมอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาปลาอะไรมาปล่อยบอก
ไม่จ้ะ
ครับผมครับ
เละเลยค่ะ
มีหลายอย่างแล้วกระถางนี่กระถางเท่าไหร่นี่
บัว
อันนี้เขาเรียกว่าบัวอะไรครับสวยมากครับนี่
บัวเขื่อนบัว บัวอะไรค่ะ
ครับ
บัวบัวนางกวัก
สำหรับใครที่อยากได้ไปประดับสวนนะครับนี่เนาะ
ค่ะใช่
ไปประดับหน้าบ้านครับนี่นี่
เลี้ยงจ้ะหรือจะเอาไปลงสระอย่างนี้ก็ได้ค่ะนี่
ก็ไปลงสระใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้ครับนี่
จ้ะ
ก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้เนาะ
จ้าติดต่อได้มีขาวมีสีเหลืองสีม่วง
ผ่านมาก็ สำหรับเบอร์ติดต่อก็เบอร์ไหนนี่ครับเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ครับศูนย์เก้าห้าครับ
สองแปดหนึ่งสี่เก้าหกสามค่ะ
ครับ ครับสอง
จ้า
ศูนย์เก้าห้า
สองแปดหนึ่ง สี่เก้าหกสาม
ครับผมอ่า ศูนย์เก้าห้าใช่ไหม
ใช่
ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่ง
สี่เก้าหกสาม
สี่เก้าหกสามครับผม มีเยอะนะครับมีเยอะมากเลยครับถ้าจะเดินก็เยอะเนาะข้าวสารก็มีนะ
ใช่ค่ะ
มี มีมีข้าวสารด้วย
ไม้ไม้ป่า ไม้ดอกค่ะ
มีไม้ดอกมีอะไรด้วยนะครับนี่นี่นี่ชม
ไม้ดอกก็มีไม้ดอกหอม
ไปแล้วเหรอ เขาทางแข่งกัน
อ๋อ ได้เดี๋ยว
ดูครับโอ้เลี้ยงปลาด้วยนี่ครับนี่เลี้ยงปลาสวยงามครับ มีปลามีอะไรด้วยดูครับโอ้สวยมากเลย ช่วงนี้ครับอันนี้เป็นพระเอกแล้วครับนี่พระเอกของงานครับโอ้น่ารักมากครับ โชว์ พระเอกนะครับอย่าข้ามถนนเด้อพระเอก อืม ดูครับผมนี่ทำไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ทำไม่ได้ง่ายเลย ดอกดอกกุหลาบก็สวยครับนี่ชอบมากครับผมชอบ ที่ทำแบบนี้ ดูครับผมมีเยอะมากเลยหลายอย่าง มีสารพัดนี่นี่สวยมากเลยสวย นี่ครับ ไปประดับหน้าบ้านนะครับโชว์ นี่ครับสวยมากเลย
จ้าพอดีค่ะ จ้า
สวยมากอันนี้ต้นอะไรนะครับนี่สวยมากเลยครับนี่
อันนี้ต้นเกตมณีค่ะ
โอ้ยคล้ายๆต้นมะเขือเทศเลยครับ
ใช่ค่ะมัน
ใบมันคล้ายกัน
มันจะสีอย่างเงี้ยค่ะต้นมันใหญ่มันก็จะเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
มีดอกไหมครับ
มีค่ะมีดอก
โอ้
แต่ว่าใบมันจะไม่เปลี่ยนใบมันจะอยู่อย่างนี้พอต้นมันโตก็อยู่อย่างนี้
ลมใบจะไม่เปลี่ยน ครับครับ
เขียว
ดูครับผมนี่ก็สวยนี่ดอกสีเหลืองๆนี่นี่นี่
ค่ะอันนี้อันนี้เขาเรียกต้นเหลืองปรีดียพร
โอ้ โอ้เจอแล้วครับเดี๋ยวจะหาไปปลูกบ้างเนาะ
เหลืองปรีดียพร
ครับผมเดี๋ยวจะหาไปปลูกบ้างเนาะ
จ้า
จะเอาไปลองดูโตโตเร็วอยู่เนาะ
จ้าอันนี้โตเร็วอยู่ค่ะเหลืองปรีดี
อ๋อโตเร็วปลูกไว้หน้าบ้านไว้ดอกมันสวยดีครับผม
จ้า มีกระดังงาพวกจำปีพวก
ดูมีกระถาง
พุทธเศรษฐีสยามค่ะพวกดอกหอมหอม
ไม่ต้องไปไกลเนาะกระถางอะไรก็อยู่นี่ครับรูปรูปช้าง
จ้าใช่ค่ะกระถางก็มี
อะไรก็อยู่นี่ของใช้ดินอะไรก็อยู่นี่เนาะ
ค่ะ
กระถางใหญ่ๆนะครับนี่ก็อยู่บ้านเรานี่เองนี่ไม่ต้องไปไกล
ต้องไปไกล
ครับผมนี่อยู่แบบนี้พอเพียงมีข้าวสาร มีน้ำผึ้งมีถั่วดำก็มีเนาะ
ใช่ค่ะหัวดำข้าว
มีทุกอย่างครับมีทุกอย่างที่นี่นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับผมครับ
กระดัง
ครับผมครับ
น้ำปลาร้า
ครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ครับผม
ข้าวหมากนะข้าว
ผม ดูข้าวครับผม
ค่ะแม่ค้า
ข้าวเพียบเลยครับนี่ข้าวข้าวพันธุ์นะครับ
อยากจะให้แนะนำว่าอย่าให้มันขาดน้ำหมาก
ดูครับผม อ๋อ ผมผม
อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้เน้นปุ๋ยเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าปุ๋ยก็คือแค่อยู่ในถุงแค่นั้นเองนะ
ไม่ได้เน้นเลย
ใช่ อันนี้รดน้ำอย่างเดียวดูอ่ะมันขึ้นให้ดีจน
อ๋อ อันนี้หอมไหมนี่ดอกอะไรนี่
อันนี้เขาเรียกเทียนหยดค่ะดอกม่วงสวย
หอมไหม
ไม่หอมค่ะ อันนี้
อ๋อ ดูครับผม
ดอกหอมต้องฝั่งนู้น
เขาเขาเขาไม่ได้ปลูกห่างเลยเนาะหมากเนาะ อันนี้จะเอาฟางปกหรือยังไงเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นข้าวค่ะ ก็เอาใบไม้ใบหญ้าค่ะ คลุมคลุมมันหน้าร้อน
อันนี้อันนี้จะจะเป็นลูกแล้วนี่ครับนี่
ใช่ เดี๋ยวก็เป็นแล้วค่ะ
โอ้ถ้าเป็นลูกก็จะสวยมากเลยเนาะ
จ้าแต่ที่จริงถ้ามีคนเขามาขอซื้อบอนไปก็ให้เขานะจะปลูกมา
นี่เนี่ยอยากปลูกแบบนี้ อืม
เก็บรวยก็ไม่ปลูกไม่ยากไม่เย็นค่ะ
ผมอยากจะทำแบบนี้ครับ
ปลูกง่ายอยู่
เราทำแบบนี้ช่วยสวยดีเนาะ
จ้า
ทำปลูกหมากแบบนี้สวยครับโชว์เลย
เพราะว่าดินตรงเนี้ยมีแต่ลูกรังมันไม่ค่อยใช่เลยแล้วดินไม่ค่อยสวยนะ
ครับ อ๋อ
ดินมันขี้เหร่มากเลยจนว่า
ครับผมครับ
ปลูกมันจะขึ้นไหมเนาะที่ไหนได้มันขึ้นแบบ
โอ้ขึ้นได้ยิ่งทียิ่งสวยเนาะครับเนาะ
สวยงามมาก จ้า
ครับผมครับ